สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนเกิดวันอังคารด้วยนะคะ ตาหวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ในปี 2567 แล้วก็มีความสุขตลอดไปเลยนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ จากพลังงานของรูนนะคะ ตารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ มีแรงบันดาลใจ มีความพยายามที่จะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น เหมือนกับคุณรู้ว่าจะรับสัญญาณ จากจักรวาลแบบไหนอะค่ะ เหมือนกับคนที่ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขสนุกสนาน แล้วก็ พร้อมที่จะฝ่าฟันความท้าทายที่จักรวาลส่งมาเพื่อทดสอบคุณน่ะนะคะ เดี๋ยวมาให้พลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ บอกคุณเพิ่มเติมนะคะว่า พลังงานของคุณเป็นแบบไหนกันอีกบ้างคะ ขอดูหน่อยค่ะ The Magician ราชินีถือเหรียญ 1ถ้วย ราชินีถือถ้วย ดูรู้เลยว่าคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆ มีความสามารถสร้างพลังงานของคุณให้มีความเสถียรมากขึ้น เหมือนกับว่า ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องที่ไม่ดีหรือมีคนพยายามทำให้คุณอารมณ์แกว่งอะ แต่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คุณคิดบวกได้เสมอในสถานการณ์ที่คนอื่นน่ะอาจจะรู้สึกว่า ไปไม่ไหวหรือทำบางสิ่งบางอย่างต่อไปไม่ได้อะแต่ไม่ใช่กับคุณ คุณคือคนที่ตื่นรู้มากๆเลยอะค่ะ แล้วก็เล่นเกมเป็นจริงๆเรื่องเงินของคุณอาจจะมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะ เหมือนคุณได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ จากคนที่มา support คุณ อาจจะเป็นคนที่มีพลังงานเดียวกับคุณ หรือ คุณเนี่ยแหละ คนที่เกิดวันอังคาร คือคนที่รู้ความลับของโลกใบนี้แล้วว่า คุณจะเล่นสนุก แล้วก็มีความสุขให้ได้ในทุกๆวัน เพื่อที่จะใช้สิ่งเหล่านี้มาขับเคลื่อนชีวิตของคุณในอนาคตให้มันมีแต่แสงสว่าง ให้มันมีแต่คำว่า success ประสบความสำเร็จ เรื่อยๆตลอดเวลา ทำให้ครอบครัวของคุณภูมิใจ นะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรที่จักรวาลส่งมาทดสอบกับคุณนะคะ คุณผ่านมันไปได้แน่นอน เพราะคุณเล่นแร่แปรธาตุเป็น คุณมีพรสวรรค์เรื่องนี้อยู่แล้ว การปรับเปลี่ยนเรื่องที่ไม่ดี ให้กลายเป็นเรื่องที่มีความสุข แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีได้มากขึ้น ในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเดือนกุมภาพันธ์คะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร 1 ดาบค่ะ อุ๊ ตาเลือกออกมาอีก7ใบนะคะ 2 3 4 5 6 7 โอเค อีกใบหนึ่งค่ะ อาชิป Judgment The High Priestess โอ้โห 10 เหรียญ Justice ราชินีถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าและเด็กถือเหรียญค่ะ ขอกดกระดิ่งให้กับ ไพ่ทาโร่ทุกใบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวตาเปิดไพ่ยานโลกแล้วก็ บทสรุปของคุณด้วยไพ่ออราเคิลเลยแล้วก็แล้วกันนะคะ จะได้ไปทีเดียวเนาะ ไพ่ยานโลก5ใบค่ะ บทสรุปของคุณนะคะ 3 ใบ และ ไพ่แนะนำค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยตารู้สึกว่าคุณรอคอยให้เรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นกับคุณนานมาแล้วอะคุณเป็นคนที่ต่อสู้ ด้วยความคิด หรือความสามารถที่มันเกิดขึ้นกับคุณได้อะตอนเนี้ยที่คุณเป็นแบบนั้นได้เพราะว่าคุณเรียนรู้พัฒนาอยู่เสมออะค่ะแล้วกลายเป็นคนที่เก่งมากขึ้น ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี ควบคุมอนาคตตัวเองได้ด้วยนะคะ แล้วกลายเป็นว่าเนี่ย ด้วยความสามารถอันชาญฉลาดของคุณ ที่คุณสู้มาตลอด ถึงเวลาที่คุณจะได้รับชัยชนะแล้ว ถึงวันพิพากษาในเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไร ที่คุณรู้สึกว่า มันดีต่อชีวิตของคุณน่ะ ตาก็อยากจะบอกคุณว่าณเวลาเนี้ยให้คุณขอบคุณล่วงหน้าไปเลย ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไร มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นน่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่เรื่องที่ฉันปรารถนา แต่ในเรื่องนั้นที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นทุกข์อะค่ะ ตารู้สึกว่ามันคือเรื่องที่สามารถทำให้คุณน่ะ เพิ่มความสามารถ หรือให้คุณสามารถทะลุขีดจำกัดของคุณได้บางเรื่องแน่นอน ในปัญหามีโอกาสและมีเรื่องที่ดีตามมาอยู่เสมอนะคะ แล้วมันถึงเวลาที่คุณจะได้พบเจอกับเนี่ยการตื่นรู้แบบสุดๆ การที่ จะมีเสน่ห์มากๆในเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าคุณ อยากให้ใครมาจีบคุณน่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ตารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ หรือบางครั้งบางทีอ่ะ อาจจะมีบางเรื่องมาทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวมากๆอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องเนี้ย เรื่องของการเงินหรือว่าครอบครัวที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะให้ครอบครัวของคุณภูมิใจ คุณอยากจะให้ครอบครัวของคุณไม่กดดันคุณก็ได้ ในเรื่องของการหาเงินก็ได้นะคะ คุณอาจจะรอคอยเงินก้อนใหญ่เนี้ยมานานมาแล้วอะค่ะ แล้วมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่า ใครมาเอาเปรียบอะไรคุณ หรือคดโกงคุณในบางเรื่องอะ เอกสารกำลังจะได้รับการอนุมัติไป แบบแนวโน้มที่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ คนเกิดวันอังคารจะได้โชว์ศักยภาพความสามารถของคุณนะคะ มีการเรียนรู้บางอย่างเพิ่มเติม หรือคุณอาจจะได้ย้ายงานก็ได้ ได้ย้ายตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ได้รับเงินเดือนเพิ่มมากขึ้น หรือเป็นตำแหน่งที่สูงมากกว่าเดิมอะค่ะ หรือถ้าคุณไม่ได้มีงานนะคะ เหมือนกับตกงานมาแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำงานอะไรอะ ตารู้สึกว่าคุณจะได้เรียนรู้แล้วก็เจอเส้นทางใหม่ๆ ที่คุณจะสนุกกับมันนะคะ เหมือนเด็กๆที่มารู้ทางเนี้ย แล้วกลายเป็นว่าสนุกค้นคว้าหาความรู้เรื่อยๆตลอดเวลา แล้วก็จะเก่งในสายงานนี้มากๆอย่างแน่นอน เป็นดั่งราชินีถือไม้เท้าแน่นอนนะคะ คุณเป็นคนที่จะมีความมั่นใจมากๆ จะมีความชัดเจน จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ทุกเรื่อง ผ่านไปอย่างราบเรียบได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะเจอกับความหัวร้อน ความ toxic บ้างในบางเรื่องอะค่ะ ตาก็รู้สึกว่าคุณเอาอยู่แน่นอนนะคะ อาจจะมีคนทำให้คุณรู้สึกใจแกว่งบ้าง ใจแกว่งในณที่นี้ตารู้สึกว่าเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกปวดหัว หัวร้อน โมโหนะคะ ไปชั่วขณะหนึ่ง แต่คุณรู้ตัวรู้ตนอยู่กับปัจจุบันขณะได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นเรื่องปกติ แล้วเงินก้อนนี้ตารู้สึกว่าที่คุณรอคอยอยู่อะ เพราะคุณอาจจะเรียนรู้เพื่อที่จะดึงดูดเงินถูกไหมคะ แต่ในระหว่างทางอะ คุณก็ไม่ได้หยุดแล้วก็รอเงินอย่างเดียว คุณสร้างทางเลือกให้กับ สายอาชีพของคุณ ทั้งงานหลักทั้งงานเสริม เปิดโอกาสให้เงินวิ่งเข้ามาหาคุณ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องรับเงินมาจากทางนี้ทางเดียว เหมือนกับ คือถ้าคุณปรารถนาที่จะได้รับเงินที่มากขึ้นมากกว่าเดิมจากงานประจำอะค่ะ คุณก็จะต้องขุดเส้นทาง ที่คุณจะได้รับเงินตรงเส้นทางนั้นเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยได้อะค่ะ แล้วคุณก็จะมีทางเลือกหลายๆอย่าง ให้กับจักรวาลว่าไม่ใช่จักรวาลจะส่งเงินให้กับคุณทางด้าน งานประจำอย่างเดียวละ คุณจะมีทางเลือก 2 3 4 5 แล้วจักรวาลก็ จะส่งเงินให้กับคุณ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ ที่ตัดสินใจแน่วแน่ละ จะทำเรื่องนี้เรื่องนั้น แล้วมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการให้คนอื่นน่ะ คุณจงจำไว้เสมอว่าจักรวาล support คุณ อย่างแน่นอนนะคะ นี่คือไพ่ทาโร่ของคุณนะคะ เอาอยู่แน่นอนสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ แล้วไพ่ยานาโลกล่ะ อาชิบ ด้านมืด หลุดพ้น สร้างโอกาส สวรรค์สรรสร้างและธาตุน้ำเสียหายค่ะ ตารู้สึกว่า คุณจะได้ขจัดด้านมืดในตัวเอง เรียนรู้ว่า ยังมีคำไหนที่คุณไม่ปรารถนาแต่ยังพูดมันอยู่ หรือ รู้สึกว่ามองเห็นว่ายอมจำนนต่อด้านมืดของตัวเองว่าฉันคิดลบกับเรื่องนี้จริงๆนะ ฉันคิดกับคนนี้ไม่ดีจริงๆนะ ตรงเนี้ยคุณจะได้เจอในเดือนกุมภาพันธ์ แล้วคุณจะได้ปล่อยวาง แล้ววางมันลงได้อย่างแน่นอนนะคะ แค่รู้ตัวรู้ตนเห็นไหม คุณจะหลุดพ้น จากด้านมืดของตัวเอง ยอมจำนนแล้วก็โฟกัสกับปัจจุบันไปยังอนาคตที่ดีมากกว่าเดิมเสมอ ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ สร้างโอกาสใหม่ๆเห็นไหม คุณจะสร้างเนี่ยช่องทางทางด้านการเงินมากขึ้นน่ะ แล้วเหมือนกับจักรวาลจะโปรยเงินลงมา ตามช่องทางนั้นๆที่คุณได้สร้างไว้อะค่ะ ไม่ว่าจะกี่ช่องทางอะให้เชื่อมั่นศักยภาพในตัวเองและจงรู้ไว้ว่าเมื่อคุณทำในสิ่งที่รักอะ คุณจะไปได้อย่างระยะยาว ไปเรื่อยๆ แต่มั่นคงอย่างแน่นอนนะคะ มีพรสวรรค์อยู่แล้ว ให้ระวังว่าเวลาที่ทุ่มเทกับอะไรเยอะๆอะค่ะ จะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ กินอาหารที่ดีๆ ออกกำลังกายบ้างสำหรับบางคนนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่ทำอะไรก็โดดเด่นมีพรสวรรค์อยู่แล้ว เชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆ คุณมีของดีอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ บทสรุปของคุณ อาชีพ โอ้โห Abundance นะคะ Trickery Illusion ค่ะ ขอกดกระดิ่งให้กับไพ่ทุกใบเลยนะคะ เนี่ย คุณจะได้พบเจอกับ ความอุดมสมบูรณ์ คุณรอเรื่องอะไรอยู่ คุณทำเรื่องอะไรอยู่ พยายาม มีความสุขกับตัวเองให้ได้ในทุกๆวัน พยายามคิดบวกนะคะ มันยากแหละ ตาเข้าใจ แต่ เมื่อคุณอยากให้ชีวิตเปลี่ยนไป คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงในบางเรื่องค่ะ ถ้ามีคนทำให้คุณวอกแวก มาทำให้คุณหลงผิดในเส้นทางที่อาจจะพาคุณลงต่ำคุณรู้อยู่แล้วว่า มันคือภาพลวงตา มันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วคุณจะ เนี่ยแหละ ด้านมืดที่น้องตาบอกนะคะ จะกำจัดมันได้อย่างแน่นอน ไม่มีใครที่จะพาคุณลงต่ำได้ ในเรื่องของพลังงาน ถ้าคุณไม่ยินยอมนะคะ ให้คนเหล่านั้นมามีอิทธิพลเหนือกว่าความคิดของคุณแน่นอนนะคะ อบันดันแน่นอนบทสรุปของคุณนะคะ แล้วไพ่แนะนำ 3 ดาบ 1 ถ้วย เด็กถือดาบและอัศวินถือไม้เท้า แค่คุณปล่อยวางความผิดหวัง การโดนนอกใจ การโดนแทงข้างหลัง เปลี่ยนมันเป็นการเริ่มต้นในชีวิตใหม่ๆ การพูดคำย้ำจิตกับตัวเอง ที่จะมีแต่คำที่คุณปรารถนาเท่านั้น การเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้นว่าคุณทำได้ คุณเป็นได้ คุณได้รับทุกอย่างได้นะคะ แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงควบม้าของคุณ พุ่งไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง แล้วจะไปพบกับความอบันดันโอกาสที่ดี สร้างพลังงานด้านบวกให้กับตัวเอง ให้กับคนอื่นได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และสิ่งที่ดีๆ จะรอคอยคุณอยู่เบื้องหน้าเสมอนะคะ คนเกิดวันอังคารดีมากๆนะคะ เอากระดิ่งไปเลยค่ะ Triple D ค่ะทุกคน เอาละค่ะ ตาก็ขอให้คนเกิดวันอังคารนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรที่มาท้าทายคุณแล้วคุณต้องสู้ เพราะคุณสู้อยู่แล้วอะค่ะ คุณผ่านทุกบททดสอบทุกความท้าทายได้อย่างแน่นอน คุณรู้จากด้านมืดของตัวเองและเอาอยู่แน่นอนนะคะ หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง สร้างเส้นทางทางด้านการเงินเพิ่มมากกว่านี้ ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ การกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ การกินมากจนเกินไปแล้วลืมออกกำลังกายนะคะ กินนอนให้เป็นเวลา แล้วก็รอรับความ abundant ที่คุณสร้างไว้อยู่แล้วอะค่ะ เพิ่มเข้าไปอีกมากกว่าเดิมอีก ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เชื่อมั่นว่าคุณมีศักยภาพอยู่แล้ว คุณเนี่ย very very super เก่งอยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ